ใครก็ได้ช่วยบอกเขาที ณิชาสุดห่วง โตโน่ทำเพื่อคนอื่นจนล้ม เพราะแฟนหนุ่มอย่างโตโน่ ภาคินเนี่ยโหมใช้ร่างกายอย่างหนักเลยล่ะค่ะ ทั้งทำงานทั้งซ้อมว่ายน้ำเพื่อโครงการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง โดยต้องว่ายจากไทยข้ามไปฝั่งลาวและกลับมาไทย เพื่อมอบเงินทั้งหมดให้กับโรงพยาบาลฝั่งไทย สปป.ลาว ติดต่อกันหลายวันจนต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาลด่วน เล่นเอาณิชา ณัฐณิชาเนี่ยสุดห่วง นอนเฝ้าอยู่ข้างเตียงไม่ห่างเลยล่ะค่ะ พร้อมทั้งโพสต์ข้อความวอนให้ใครก็ได้ช่วยบอกเขาที โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า หายไวๆนะ เข้าโรงพยาบาลจนได้ ใครก็ได้บอกเขาหน่อยว่าเขาจะต้องฝึกว่ายน้ำ เล่นคอนเสิร์ต ออกกำลังกาย ทำงานติดต่อกันหลายวัน เขาควรพักบ้างสักหนึ่งวันก็ยังดี การที่เราจะเอาตัวไปทำเพื่อคนอื่นอีกมากมาย สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องดูแลตัวเองให้ได้ดีด้วย เพื่อที่จะได้พร้อมในการทำเพื่อคนอื่นต่ออย่างเต็มที่จริงๆ นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว ที่โตโน่นั้นคิดว่าตัวเองไหว แต่ร่างกายเขาประท้วงว่าเขาขอพักบ้าง หายไวๆ แล้วไปลุยต่อกันแบบ balance ตัวเองดีๆ ขอให้หนุ่มโตโน่หายและก็แข็งแรงไวๆนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ